สวัสดีครับผมก็มาอยู่ผม Copter นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถ Fortuner ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่ง Fortuner คันนี้เนี่ยมีความแตกต่างกับ Fortuner ทั่วไปตรงที่ว่าเป็นรุ่นที่ท็อปที่สุดนะครับ เท่าที่เพื่อนๆจะซื้อได้นะครับ รถคันนี้เนี่ยเป็นเครื่อง สองจุดแปด พร้อมกับชุดแต่ง Legender นะครับ ค่าตัวของเขาเนี่ยไม่ถูกเลยนะครับ ค่าตัวของ Fortuner คันนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเลยนะครับ ผมว่าเป็นราคาที่สูงมากๆนะครับสำหรับ Fortuner เนี่ย วันนี้เนี่ยผมก็จะมาโชว์ให้เพื่อนๆดูว่าเจ้ารถ Fortuner คันนี้เนี่ยมีอะไรที่มันพิเศษบ้างนะครับ เราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับผม ก่อนที่เราจะมารีวิวรถคันนี้นะครับ ผมอยากพูดถึงสไตล์โดยรวมของรถคันนี้ก่อน สไตล์โดยรวมของรถคันนี้เนี่ยดูดีมากนะครับ ส่วนตัวผมชอบมาก มันให้ความรู้สึกที่ดูแบบหรูหราแล้วก็เหมือนรถยุโรปคันหนึ่งเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกว่า Fortuner คันนี้เนี่ยเป็น Fortuner รุ่นท็อปนะครับ Fortuner รุ่นท็อปเนี่ยคุณก็จะได้ไฟหน้าที่เป็น แอล อี ดี ไฟท้ายของเขาเนี่ยก็เป็น แอล อี ดี นะครับ และอีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบมากๆก็คือไฟเลี้ยวข้างหลังครับ ไฟเลี้ยวข้างหลังของเขาเนี่ยเป็นแบบ sequential นะครับ ซึ่งเพื่อนๆจะพบไฟเลี้ยวแบบ sequential ได้เนี่ยในรถอะไรที่มันราคาแพงนะครับ อย่างเช่น Lexus หรือว่า Audi นะครับ เราจะมาเริ่มรีวิวรถคันนี้นะครับ โดยเริ่มจากการเข้าไปในรถคันนี้ก่อนนะครับ รถคันนี้เนี่ยมีฟังก์ชันเหมือนรถหรูทั่วไปก็คือ keyless go นะครับ ซึ่ง keyless go เนี่ยก็คือเพื่อนๆไม่ต้องหยิบกุญแจขึ้นมาเพื่อปลดล็อกรถนะครับ สามารถกดปุ่มตรงนี้นะครับ บนที่จับประตูเนี่ย แล้วก็เปิดประตูได้เลยนะครับ เพื่อนๆอาจจะสังเกตว่ารถคันนี้เนี่ยมีออปชันแปลกๆนะครับ ก็คือไอตัวบอร์ดของเขาเนี่ยมันขึ้นลงได้ใช่ไหมครับ อันนี้เนี่ยเป็นออปชันที่เจ้าของรถเนี่ยเขาไปติดมาเองนะครับ ไม่ได้มากับรถรุ่นนี้แต่อย่างใดนะครับ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมชอบมากๆนะครับ มันทำให้การขึ้นลงเนี่ยสะดวกมาก เหมือนเราขึ้นขั้นบันไดไปนะครับ แล้วก็สามารถขึ้นรถได้เลย แล้วก็เวลาเราลงเนี่ยเราปิดประตูถูกไหมครับ ไอตัว running board เนี่ยมันก็จะกลับเข้าไปเลยนะครับ ซึ่งข้อดีของไอตัว running board แบบนี้เนี่ยก็คือเวลาเพื่อนๆขับรถไป แล้วกาบข้างตัว running board เนี่ยมันสกปรกถูกไหมครับ เวลาเราใส่กางเกงขายาวเนี่ย แล้วเวลาเราลงจากรถเนี่ย บางทีกางเกงเราเนี่ยมันจะไปโดนตัว running board ตัวนี้ครับทำให้ขากางเกงของเราเลอะ แต่ว่าพอ running board มันเป็นแบบนี้เนี่ยเพื่อนก็แค่เดินลงมาครับเหมือนปกติ แล้วมันก็จะเก็บเข้าไปนะครับ ก็มาอยู่กับภายในของรถคันนี้นะครับ โดยรวมเนี่ยผมว่ารูปร่างภายในของรถคันนี้เนี่ยยังดูไม่หรูหราขนาดนั้นนะครับ ก็ดูค่อนข้างที่จะล้ำสมัยนะครับ แต่ว่าถ้าคุณเปรียบเทียบกับรถที่ราคาเท่ากันตอนนี้เนี่ย อย่างเช่นเจ้า Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ ที่ผมรีวิวไปในวิดีโอครั้งที่แล้วเนี่ย เพื่อนๆสามารถไปกดดูได้นะครับ คอนโซลของ Volvo เนี่ยมันจะเป็นจอใหญ่ๆเลยครับ ซึ่งมันดูล้ำยุค แต่ว่าดีไซน์ของเจ้า Toyota Fortuner คันนี้เนี่ย แม้ว่าจะเป็นรถที่ปีใหม่กว่านะครับ แต่ว่ามันก็ยังดูล้าสมัยนะครับ อย่างที่ผมคิด ภายในของรถคันนี้เนี่ยมีบางอย่างเนี่ยที่ผมคิดว่าผมไม่ค่อยจะชอบเลยก็คือ เจ้าลำโพง เจ บี แอล ตัวนี้นะครับ รถคันนี้เนี่ยเป็นออปชัน Legender เข้ามากับลำโพง เจ บี แอล รอบคันนะครับ แต่ว่าลำโพงตรงคอนโซลตรงนี้เนี่ยมันดูค่อนข้างที่จะไม่ได้ดีไซน์มากับตัวรถนะครับ มันเหมือนคุณเอาลำโพงบลูทูธของ เจ บี แอล เนี่ยมาแปะเอาไว้เฉยๆครับ ผมว่ามันเป็นอะไรที่ <laughs> ตลกนะครับ อีกอย่างที่ผมคิดว่ารถคันนี้เนี่ยทำออกมาได้ไม่ดีเลยนะครับ ก็คือสวิตช์นะครับ เพื่อนๆอาจจะงงว่าสวิตช์ที่ผมหมายถึงคืออะไร สวิตช์ของรถคันนี้เนี่ยเป็นปุ่มว่างค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ อย่างที่ผมบอกว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นตัวเครื่อง สองจุดแปด four wheel drive แล้วก็เป็น Legender นะครับ ซึ่งมันเป็นออปชันที่ท็อปที่สุดของรถ Toyota Fortuner แล้วนะครับ แต่ว่า Toyota เนี่ยก็ให้ปุ่มว่างมาเต็มไปหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลตรงกลาง ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลตรงข้างหน้าตรงนี้นะครับ หรือว่าข้างๆตรงนี้เนี่ยก็เต็มไปด้วยปุ่มที่มันว่างไปหมดนะครับ ปุ่มว่างเนี่ยมันแย่นะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าคุณซื้อรถรุ่นท็อปที่สุดเนี่ย คุณก็คาดหวังว่าคุณจะได้ออปชันที่มันเต็มมากใช่ไหมครับ แต่ว่าคุณมาเห็นปุ่มว่างต่างๆนานาเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมแบบ ผมสามารถจ่ายเงินเพื่อจะ fill ปุ่มว่างพวกนี้เนี่ย แต่ว่าก็ทำไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีออปชันเพิ่มมาแล้วนะครับ โตโยต้าเนี่ยควรจะหาวิธีที่จัดการกับปุ่มที่มันดูว่างๆ แล้วก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้พวกนี้ครับ แม้ว่าผมเนี่ยจะบอกว่ารถคันนี้มีปุ่มว่างมากมายนะครับ แต่ว่าออปชันของรถคันนี้เนี่ย ก็เต็มไปหมดเลยนะครับ ขัดจากไอ้ปุ่มว่างที่เขาให้มาเลยนะครับ ก็คือรถคันนี้เนี่ย ระบบขับขี่ของเขาเนี่ยก็จะมี Lane Keeping Assistance หรือว่า Radar Cruise Control ก็คืออย่างที่คุณเห็นว่าโลโก้ของ Toyota เนี่ยมันใหญ่มากๆนะครับ เพราะว่า Toyota เนี่ยได้ทำการฝังเจ้าเซ็นเซอร์เนี่ยไว้ในตรานะครับ เหมือนรถหรูๆทั่วไปอย่างเช่น Benz หรือ บี เอ็ม เนี่ยครับที่เขาเอาไอ้ Radar Cruise Control เนี่ยฝังเข้าไปในตรานะครับ รถ Toyota Fortuner คันนี้เนี่ย ก็ยังมีออปชันที่สำหรับเอาไว้ลุยป่าลุยเขาด้วยนะครับ อย่างเช่นปุ่ม ดี เอ ซี ตรงนี้เนี่ยก็คือปุ่ม Control Speed เวลาคุณลงมาจากเนินที่มันลาดชันนะครับ ซึ่งปุ่มนี้เนี่ยจะทำให้รถของคุณเนี่ยไม่ไหลลงมานะครับ โดยที่คุณไม่ต้องแตะเบรกเลย แล้วก็ยังมีฟังก์ชัน four wheel drive อีกนะครับ ซึ่งฟังก์ชัน four wheel drive เนี่ยก็มีหลายโหมดเลยนะครับ ผมรู้เบื้องต้นก็คือส่งกำลังไปข้างหน้า ส่งกำลังไปข้างหลัง คือมันจะเป็นตัวล็อกนะครับ แต่ว่าเรื่องเทคนิคเนี่ยผมไม่รู้จริงๆ ดังนั้นผมไม่ขอพูดแล้วกันนะครับ รถ Toyota Fortuner คันนี้เนี่ยก็ยังมากับ Luxury Feature อีกมากมายนะครับ อย่างเช่นว่าเบาะเนี่ยก็เป็นเบาะไฟฟ้าครับ แล้วก็ที่วางแก้วน้ำเนี่ยก็มี เยอะมากนะครับ คือ ตรงนี้มีหนึ่งที่ใช่ไหมครับ คอนโซลตรงกลางเนี่ยมีอีกสองที่ครับ ซึ่งฝั่งคนนั่งเนี่ยก็มีที่วางแก้วน้ำแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งโดยรวมเนี่ย หนึ่งคนเนี่ยสามารถมีแก้วได้ถึงสองใบนะครับ มันอะไรที่ อเนกประสงค์จริงนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาใช่ไหมครับ มันมีประโยชน์มากนะครับสำหรับรถคันใหญ่ขนาดนี้นะครับ มันทำให้เราขับง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกสบายนะครับ เวลาเราเข้าซอยเล็กๆตามกรุงเทพนะครับ ซึ่งกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาของรถคันนี้เนี่ย สามารถมองมุมบนก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นมุมแบบมุมมองบุคคลที่สามก็ทำได้นะครับ และสิ่งที่ผมว่ามันเฟี้ยวเนี่ยก็คือกราฟิกรถเนี่ยของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยก็เป็นสีเดียวกันกับรถคันนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็นชุดแต่ง Legender ด้วยนะครับ ก็คือหลังคาดำนะครับ ผมไม่ทราบว่าถ้าคุณซื้อรถสีดำเนี่ยไอ้ภาพในกล้องเนี่ยจะเป็นรถสีดำหรือเปล่า แต่ผมว่ารายละเอียดตรงนี้ดีมากๆเลยนะครับ เราก็ย้ายมาที่เบาะหลังของรถคันนี้นะครับ เบาะหลังของรถคันนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่า มันเป็นรถหรูถูกไหมครับ กึ่งหรูนะครับ กึ่งออฟโรด ซึ่งเขาก็ให้ฟังก์ชันต่างๆเนี่ย สำหรับผู้นั่งข้างหลังเต็มที่เลยนะครับ อย่างเช่นว่าที่วางแก้วน้ำเนี่ย ก็อยู่ที่วางแขนตรงนี้ใช่ไหมครับ มีสองอันนะครับสำหรับหนึ่งคนหนึ่งอันนะครับ แต่ว่าก็ยังมีที่วางแก้วน้ำอีกตรงหนึ่งนะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ รวมๆแล้วเนี่ยแต่ละคนเนี่ยจะมีที่วางแก้วน้ำคนละสองอันเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าทำไมโตโยต้าให้ที่วางแก้วน้ำเยอะขนาดนี้นะครับ แล้วก็ยังมีที่ชาร์จแบตนะครับ เป็นที่เสียบ ยู เอส บี นะครับสำหรับคนนั่งด้านหลังนะครับ แล้วที่นั่งด้านหลังเนี่ยก็ยังมีแอร์ส่วนตัวด้วย ไม่ใช่แอร์ที่แชร์มาจากข้างหน้านะครับ ซึ่งคุณสามารถปรับได้นะครับ เป็นอะไรที่หรูหรามากนะครับสำหรับคนนั่งด้านหลังนะครับ แล้วก็เบาะคนนั่งด้านหลังเนี่ยสามารถปรับได้นะครับ ปรับเอนไม่ว่าจะปรับเอนนอนหรือว่า ปรับเลื่อนมาข้างหน้าเพื่อให้คนแถวที่สามนั่งสบายนะครับ ผมลืมบอกไปว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถ พี พี วี ซึ่งจะมีแถวนั่งเนี่ยสามแถวนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นแถวที่สอง การปีนเข้าเบาะแถวที่สามของรถคันนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือคุณดึง ตัวนี้นะครับ พอคุณดึงเนี่ย ผมไม่ต้องออกแรงเลยนะครับ เบาะมันก็คือจะดีดไปเลยนะครับ แถวที่สามของรถคันนี้เนี่ย นั่งไม่สบายนะครับ อันนี้คือผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ นั่งในตำแหน่งปกติ หัวเนี่ยชนเพดานนะครับ แย่มากนะครับ ใช่ครับ เบาะเนี่ยสามารถปรับได้เพื่อเอนอาจจะนั่งสบายขึ้นนะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ย สิ่งที่ไม่สบายเนี่ยไม่ได้อยู่ที่พื้นที่หัวนะครับ มันอยู่ที่พื้นที่ตรงขาครับ พื้นที่ตรงขาของเขาเนี่ย คุณนั่งชันเข่า เพราะว่าฟลอร์ของเขาเนี่ยมันสูงมากนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าแถวเนี่ย ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้นั่งนะครับ สามารถนั่งได้ถ้าคุณเป็นเด็กหรือว่าคุณจำเป็นต้องใช้จริงๆ เดินทางระยะสั้นเนี่ยนั่งโอเคครับ แต่ว่าถ้านั่งระยะยาวเนี่ยผมว่าผมไม่แนะนำมากๆนะครับ ตอนนี้อาจจะดูนั่งชิวๆครับ แต่ว่าถ้าคุณยกไอ้ตัวเบาะนี้ลงมานะครับ แถวที่สองเนี่ย ที่คุณจะทำอยู่แล้วนะครับ เวลาคุณมานั่งแถวนี้นะ ใช่ครับ มันไม่เหลือพื้นที่เลยนะครับ ขาคุณเนี่ยชนเบาะแน่นอน คุณอาจจะเลื่อนบอกให้เขาเลื่อนไปหน่อยนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ สุดท้ายเนี่ยมันแคบมากนะครับ ไม่แนะนำเลยนะครับ การนั่งแถวที่สามเนี่ย อย่างที่ผมบอกว่ารถคันนี้เนี่ยเป็น Fortuner ราคาเกือบสองล้านนะครับ ดังนั้นเนี่ยความหรูหราด้านหลังก็ยังมีอยู่นะครับ ที่วางแก้วน้ำก็มีสำหรับผู้นั่งทางด้านหลัง แล้วก็ช่องแอร์ที่ต่อมาจากช่องแอร์แถวที่สองเนี่ยก็มีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ผมนับรวมๆแล้วเนี่ยที่วางแก้วน้ำของรถคันนี้เนี่ยด้านหน้าเนี่ยจะมีคนละสามอันนะครับ ก็เท่ากับหกละ แถวที่สองเนี่ยมีคนละสองอันใช่ไหมครับ ก็เท่ากับสิบละ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำด้านหลังสำหรับผู้นั่งสองคนอีกนะครับ ทั้งหมดเนี่ยมีสิบสองนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมโตโยต้าให้ที่วางแก้วน้ำมาเยอะขนาดนี้นะครับ ต่อมาเนี่ยก็คือด้านท้ายของรถคันนี้นะครับ ด้านท้ายของรถคันนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นชุดแต่ง Legender ทำให้กระจังตรงนี้เป็นสีดำนะครับ แล้วก็มีสปอยเลอร์หลังที่ใหญ่ใหญ่มากนะครับ รถคันนี้เนี่ยมีมูลค่าเกือบสองล้านถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเขาก็มีออปชันที่รถหรูส่วนใหญ่เนี่ยมีนะครับ ก็คือการเตะเปิดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ มันเปิดไม่ได้ครับ ดังนั้นเราก็เปิดวิธีปกติครับ เราก็กดฝาท้ายของเขาเนี่ยเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับ พอเปิดมาแล้วเนี่ยคุณก็จะเห็นว่าพื้นที่ด้านหลังเนี่ยไม่ได้เยอะนะครับ ถ้าคุณมีแถวไอ้เบาะแถวสามเนี่ยอยู่ในที่นะครับ มันไม่ได้เยอะเลยนะครับ ถ้าคุณต้องการพื้นที่เพิ่มเนี่ย คุณก็ต้องพับเบาะแถวสามครับ ซึ่งการพับเนี่ยก็คือคุณดึงแค่นี้นะครับ หลุดเลยนะครับ ง่ายมาก แล้วคุณก็เอาไอ้สายเนี่ยไปเกี่ยวกับตัวเข็มขัดนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นวิธีการที่ไม่ยุ่งยากนะครับ อันนี้คือผมทับเบาะแถวสองไปด้วยนะครับ พื้นที่เนี่ยใหญ่เลยนะครับ เหมือนรถกระบะเลย ทีนี้เราก็เสร็จกันด้านหลังแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาปิด ผมลองไปในคลิปวิดีโอ Volvo นะครับ เอ็กซ์ ซี สี่สิบ ครั้งที่แล้ว ผมไม่ทราบว่าเพื่อนๆดูกันหรือยังนะครับ แต่ว่า Volvo เนี่ยเวลาคุณปิดลงมา แล้วมันรู้ว่ามันชนคนเนี่ย มันจะหยุดนะครับ ผมไม่รู้ว่าคันนี้เป็นหรือเปล่า เรามาลองดูนะครับ เราก็มาลองดูกัน โอ้ย โอเค คันนี้ก็หยุดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าคันนี้เนี่ย ผมว่าเจ็บกว่า เอ็กซ์ ซี สี่สิบ เยอะเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมพูดถึงก็คือท่อไอเสียนะครับ ท่อไอเสียของรถคันนี้เนี่ย เป็นท่อไอเสียจริงๆนะครับ ใหญ่ด้วยนะครับ อย่างที่ผมบอกว่ารถคันนี้เนี่ยเครื่อง สองจุดแปด นะครับ เป็นเครื่องดีเซล ซึ่งท่อไอเสียเนี่ยใหญ่ ดูบึกบึน ดูดุนะครับ ก็มาถึงด้านหน้าของรถคันนี้กันบ้างนะครับ ด้านหน้าของรถคันนี้เนี่ยผมชอบมากนะครับ ดีไซน์ของเขาเนี่ยดูดุดันเลย สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ผมว่ามันค่อนข้างที่จะ bad design เลยเนี่ยก็คือตัวกล้องนี้นะครับ มันอยู่ค่อนข้างที่จะต่ำนะครับ อย่างที่ผมบอก ทีนี้เนี่ยเวลาคุณขับตามรถเนี่ยเขาก็จะดีดหินดีดโคลนเนี่ยมาใส่ตัวกล้องนะครับ อาจจะทำให้มองไม่เห็น อันนี้คือผมคาดคะเนนะครับ แต่ผมไม่ทราบว่าใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า การเปิดฝากระโปรงเนี่ยก็คือคุณดึงคานภายในรถนะครับ เป็นรูปฝากระโปรงเลย พอคุณดึงเนี่ยฝากระโปรงก็จะเด้งขึ้นมานะครับ แล้วทีนี้เนี่ยคุณก็ต้องหาหน่อย มันจะมีตัวดึงนะครับอยู่ตรงนี้ นี่เป็นข้อเสียเล็กๆนะครับ ก็คือ Toyota เนี่ยไม่บอกนะครับว่าดึงตรงไหนเพื่อจะเปิดนะครับหนึ่งข้อเสียเนี่ยของรถคันนี้เนี่ย ก็คือ ฝากระโปรงเนี่ยไม่เป็นโช้คอัพนะครับ รถคันนี้แหละราคาเกือบ สอง ล้านบาทนะครับ ฝากระโปรงเนี่ยยังให้เป็นตัว prop อยู่เลย ควรจะเป็นโช้คอัพได้แล้วนะครับ แล้วเราก็จะมาเห็นเครื่องยนต์ สี่ สูบนะครับ สองจุดแปด ลิตร ให้กำลัง สองร้อยสี่ แรงม้านะครับ แล้วแรงบิดเนี่ยมหาศาลมาก ห้าร้อย นิวตันมิเตอร์เลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือตัว prop เนี่ยครับ มันไม่มี โฟมอะไรที่มันจะมากันนะครับ มันจะมีแค่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเวลาคุณใช้เนี่ยคุณจะหยิบตรงนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ มันร้อนนะครับ ร้อนมาก ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการรีวิวเจ้า Fortuner ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองจุดแปด Legender ตัวใหม่คันนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ย ก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำวิดีโอต่อไปด้วยนะครับ แต่ถ้ายังไม่ได้ดูวิดีโอย้อนหลังเนี่ย ก็สามารถดูได้เช่นเดียวกัน ขอบคุณที่รับดูจนจบ สวัสดีครับ